โอ้
อยู่ใกล้ๆอ่ะ
อยู่ใกล้ๆเขาไม่ได้อยากกัดเขาอยากอยู่ใกล้ๆปลาเขา ไม่ต้องแม่ลงไปถ่ายคลิปเฉยๆไม่ต้องกระโจนใส่นะ อยากอยู่ใกล้ๆป๊าเขาป๊าเขาขึ้นมา โอ้ยนอนอ่ะนอนอ่ะงั้นนอนกันไปสองคนพ่อลูก โอ้ย
ร้อนไม่มีแอร์เลย
ข้างล่างมันร้อนป๊าเขาเลยอยากจะโดนแอร์มั่ง ฮะ อ่าโอเค ไม่รบไม่กวนป๊านะลูกนะให้ป๊านอนนะ
ครับผม
นะ ไม่กวนป๊านะรู้ป่ะ ให้ป๊านอนนะ ป๊าจะกวนมันน่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาคึก อ่างั้นจ่อยนอนนะ <laughs> มองบนมองบน เฮ้ยไม่กวนแล้ว ไอ้เนี่ย <laughs> บ้ามันฉกมากัดมือแม่ไม่ต้องโผล่มาใต้นี้เลยไม่มีอะไรให้แล้วตรงเนี้ย ใต้นี้ตุ๊กตาแม่ก็เอาไปเก็บหมดแล้ว ไม่มีไม่ต้องมามองหาใต้โต๊ะแม่ เออไปนู่นไปนอนเล่นกับป๊าดีๆนู่น เข้าใจไหม
ลงนอนลงเออ
เข้าใจเปล่า
นอนลง เหยียบหัว
เออเหยียบหัวป๊าอีกไม่มีอะไรตรงนี้มีแต่ผ้าเช็ดคอมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ
ทับหัว
เนี่ย
ทับหัวเลย
ผ้าเช็ดคอมเนี่ยจะกินเหรอเฮ้ย เอ๊ะทำหน้าฉงนด้วยนะ นั่งทับหัวป๊าพาเพลิน ตูดอยู่บนหัวเขาน่ะไม่มีอะไรทั้งนั้นเห็นอะไรวะจ่อย แม่เอาไปซ่อนหมดทุกอย่างแล้วไม่มีแล้ว ไม่มายืนลิ้นห้อย ฮะ ไปไปนอนกับป๊าดีๆไปยังไม่ได้เวลากินข้าวหรอกเพิ่งจะสี่โมงเท่าไหร่ฮะ นะไปนอนนะอย่ากวนป๊าเขาไป
นอนไม่สนเลยนอนไม่สนเลย
ฮะ
นอนไม่สนเลย
อ่ะไปนอนเล่นกับป๊าก่อนไป เพิ่งสี่โมงครึ่งเอง ไปเดี๋ยววันนี้ให้ลงไปพร้อมป๊าเลย โอเคไป ดูมัน
มันจะปลุกตายเลย
ตกลงเขาไม่ได้นอนใช่ไหมพาเพลิน พาเพลิน ฮะ ทำอะไรเขาเขาร้องอ่ะ พาเพลินทำอะไรป๊า
ขนลุก
ฮะ เดี๋ยวเหอะ ดูมันดูมัน
เอาเอาทับเลย ทับ
ทำอะไรเขา เล่นนี่มันเป็นลูกผู้หญิงหน่อย ฮะ เดี๋ยวเหอะ
หัวหัวกระสุน
ตูดอยู่บนหัวป้าเขาแล้วน่ะดู เออ เกเรอ่ะจ่อยอ่ะ พาเพลินเกเรนะ รู้ตัวไหม แก่นแก้วลูกสาวกำนันหรอเราอ่ะ ฮะ ไม่ได้มีความเป็นกุลสตรีเลย ฮะ มองตาเหลือกแม่อย่ากวนป้าอีกเข้าใจไหม เข้าใจเปล่าไม่งั้นจะอย่างนี้ ไม่งั้นจะโดนนี่ ไม้อายสิทธิ์ เข้าใจ เข้าใจ ไปนอนเลยไม่ต้องมาเหลือกตา กินข้าวยัง ห้าโมงแล้วไปยัง ไปเร็วกินข้าวบอ ไปเพื่อน กินข้าวบอ กินข้าวบอกินข้าวกินข้าว กินบอกินบอ กินนะกินข้าวนะต้องให้พูดภาษาอีสานเว้ย กินนะงั้นไปลงเลย ไม่รู้ไม่พิรีพิไรไปแม่พาลงไป ไป ไปเอาไอ้นี่ไปด้วยเอาถือตุ๊กตาไปตัวหนึ่งเออเออรู้เรื่องรู้เรื่องไม่ต้องให้บอกเอาถือไปสิไม่ถือไม่เอาพาเพลินลงเร็ว อ่ะค่อยๆลง อืมรอแม่ด้วยรอแม่ด้วยรอแม่ด้วย อ่าเก่งเก่งเก่งอ่ะไปเดินไปพร้อมกันเดินไปพร้อมกัน เดินไปพร้อมกัน อ่ะไปรอนะรอตรงประตูนะ เอาตุ๊กตาไปด้วยสิลูกโอ้ย